เรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง หนุ่มศรรามแกร่งแค่ไหน ไม่ไหวที่เจอแบบนี้ทุกวัน ตายแทนลูกได้ ศรรามเผยเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เจอมาหนัก เหนื่อยที่ต้องทน สิ่งที่หมดไม่ใช่ความรัก แต่หมดความไว้วางใจ หนุ่มศรรามมาออกรายการ Club Friday Show เผยถึงสุดที่รักคือน้องวีจิลูกสาว หวงแค่ไหนตอนลูกสาวโต เจ้าตัวเผยมีคำพูดที่เตรียมจะพูดกับลูกไว้แล้ว คือถ้าคิดว่าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องพามาเจอ คุณพ่อน้องวีจิบอกไว้เลย ไม่ชอบรับไหว้ใครเยอะๆพ่อเลี้ยงเดี่ยวแต่อยากให้เรียกซามูไรพ่อลูกอ่อนมากกว่า เพราะน่ารักดี ธรรมชาติของมนุษย์เราสามารถเกิดขึ้นได้ ถามว่าการเป็นคุณพ่อดูแลลูกคนเดียวยากลำบากอย่างไรบ้าง ศรรามเผยว่าถ้าเรามีลูกเป็นตัวตั้ง ทุกอย่างจะสบายหมด อะไรก็ได้ที่จะเป็นความรักความอบอุ่นที่เราสามารถเติมให้เขา เราจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ส่วนเรื่องราวที่ได้เจออะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดลงหนุ่มศรรามเผยว่าทุกๆเรื่องเป็นปัญหาที่หนัก เรื่องอีกเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง บทสนทนาที่อยู่ในบ้านก็เป็นเรื่องของปัญหานี้ มันไม่ใช่ว่าวันนี้จะพาลูกไปเที่ยวไหน วันนี้ป๊าเหนื่อยไหม การที่เป็นบทสนทนาที่ไม่มีเรื่องอื่นเลย มันมีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งที่ต้องออกไปยิ้มหน้ากล้อง ครอบครัวมันควรจะมีความสุข ครอบครัวไม่ควรร้อน ถามว่าเหนื่อยไหมที่ต้องแบกรับความรู้สึกซามูไรพ่อลูกอ่อนบอกว่าบางทีพลังใจซูเปอร์แมนก็ล้านะ ถามว่าหมดใจไหม คุณพ่อลูกหนึ่งเผยว่าสิ่งที่มันหมดมันไม่ใช่ความรัก แต่มันหมดความไว้วางใจ เสียเงินเสียทองเท่าไรไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเสียความรู้สึกไปแล้ว มันเรียกกลับมายาก ถามว่ามีโอกาสไหม ศรรามตอบชัดว่าไม่มีครับเมื่อถามว่าตัดไปแล้วยังให้เขาได้มาเจอลูกไหม ศรรามยันไม่เคยห้ามเลย หนุ่มศรรามยังมีคำพูดที่อยากบอกลูกสาวที่เป็นหัวใจของตัวเอง ถ้าโตขึ้นแล้ว ย้อนมาดูรายการว่าเคยสัมภาษณ์ทุกรายการว่าผมไม่เคยเสียดายชีวิตตัวเอง ป๊ากับแม่คือคนที่ผมกล้าตายแทนได้ ถ้าวีจิโตขึ้นมาแล้วดูรายการนี้ ป๊าป๊าจะบอกว่าคนที่ป๊าป๊ากล้าตายแทนได้อีกคนก็คือวีจิติดตามชม Club Friday Show แบบเต็มๆได้ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม เวลา หกโมงครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด